ส่วนในเดือนตุลาคมปีหน้าคือปี หกเก้า นะครับ ประเทศไทยจะได้เป็นเจ้าภาพงานระดับโลกอีกหนึ่งงานนะครับ ก็คือการประชุมประจำปีของสภาผู้ว่าธนาคารโลก
ค่ะ
และกองทุนการเงินระหว่างประเทศครับ เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการประชุมเตรียมความพร้อม แล้วก็ย้ำทุกฝ่ายครับว่าต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนำเสนอศักยภาพของประเทศไทยให้ทั่วโลกได้รับรู้ผ่านเวทีนี้ให้ได้ครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการระดับชาติเพื่อเตรียมการจัดการประชุมประจำปีสภาผู้ว่าธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับท่านนายกรัฐมนตรีบอกนะครับว่าการประชุมที่จะเกิดขึ้นในตุลาคมปี หกเก้า ที่กรุงเทพมหานครถือว่าเป็นวาระแห่งชาติของประเทศไทยเนื่องจากจะมีผู้เข้าร่วมประชุมถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คนจากกว่า สองร้อย ประเทศสมาชิกทั่วโลกและเป็นอีกครั้งที่ประเทศไทยได้รับโอกาสการจัดการประชุมครั้งนี้หลังเคยเป็นเจ้าภาพของงานนี้นะครับครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นู่นเลยครับดังนั้นครับงานนี้มีความสำคัญที่ทุกฝ่ายต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนำเสนอศักยภาพของประเทศไทยให้ต่างชาติได้รู้ได้เห็นครับว่าไทยนั้นสามารถจัดงานอีเวนต์ขนาดใหญ่ได้แล้วก็มีความพร้อมในการยกระดับสู่การเป็นศูนย์กลางทางการเงินของภูมิภาคด้วยครับ
เราก็จะสามารถแสดงได้ว่าเราเป็นสามารถเป็น financial hub ได้นะคะ แล้วก็การใช้ เอ ไอ ใช้ระบบดิจิทัลต่างๆ ที่สามารถนำมาประยุกต์ปรับใช้ในอีเวนต์นี้นะคะ ก็จะสามารถทำให้ประเทศของเราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งในการจัดงานสำคัญระดับโลกแบบนี้